โอ้วันนี้ถือว่าลูกป้อนเลิฟเบิร์ดของพี่กุ้งเยอะมากเลยอ่ะ ยังมีเข้ามาเรื่อยๆไหมคะ
สวยมากเลย
sun
Sun จะไม่ค่อยมีแล้วครับ จะมีน้อย เป็น cockatiel นะครับ จะมีสีเหลืองแล้วก็กั๊กแล้วก็ normal white face มุกนี่จะเป็นหงส์หยกอังกฤษนะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่300 บาทครับ อันนี้จะเป็นหงส์หยกซากุระนะครับ ก็เป็นเลิฟเบิร์ดเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่500
ค่ะ
บาท คู่ละ900 ได้
ค่ะอ๋อ แต่ถ้าใครมาเจอที่อกเขาเป็นร่องก็คือได้ไปเลยใช่ไหมพี่กุ้งก็ขายราคาเดียวกัน
ครับ ราคาเดียวกันเลยครับ
อ๋อบางคนมาคัดแต่เอาเป็นอกร่องเลยเหรอคะ
ครับ
โห นี่ถ้ามานั่งฟังแล้วได้ไป4 กุก5 กุกนี่ก็
ก็คุ้มเลยนะ
คุ้มเลยนะคะ ก็ถ้าโตเขาจะด่างกว่านี้
ครับ
ค่ะ สีจะชัดกว่านี้
แล้วก็จะมีขาวสำลี
สวัสดีค่ะครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่จตุจักรนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ร้านพี่กุ้งค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไปคอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
อันนี้จะเป็นลูกป้อนเลิฟเบิร์ดนะครับ ตัวหนึ่งอยู่ที่300
เยอะเลยอ่ะ
บาท ถ้าเป็นเหลืองจะ500ครับ
ค่ะ เหลืองยัง500เนาะ
ครับผม
ค่ะ
ถ้าซื้อหลายตัวก็ลดได้ครับ
ค่ะ แต่ว่าวันนี้ของพี่กุ้งเยอะมากเลยอ่ะลูกป้อนอ่ะ
ครับมีข้างในอีก2กล่องนะ ไม่ได้เอาออกมา
โห สีอะไรคะข้างใน
สีเหลืองอย่างเดียวเลย
สีเหลืองอย่างเดียวเลย ค่ะ สีเหลืองก็500นะ
ครับผม ลดได้นะครับ
ถ้า
ถ้าซื้อหลายตัว
ค่ะ ถ้าสีอื่นๆก็คือ
300 บาท
มีขอบและไม่ขอบใช่ไหมคะเนี่ย
ครับปนกันอยู่เลยครับ
รวมกันเลยเนาะโอ้วันนี้ถือว่าลูกป้อนเลิฟเบิร์ดของพี่กุ้งเยอะมากเลยอ่ะ มีเข้ามาตลอดเลยนะ
ครับทุกอาทิตย์ครับอันนี้
ค่ะ แล้วสีเหลืองนี่สวยๆเยอะๆเลยอ่ะ
ครับนี่จะเป็นลูกป้อน sun conure นะครับ ตัวหนึ่งอยู่ที่ 2,500 ครับ
2,500
แล้วก็ cockatiel สีเหลืองจะอยู่ที่900 normal คืออันนี้จะเป็นมุกนะครับ
ค่ะ
มุกอยู่ที่700 บาท
ค่ะ green cheek ลูกป้อนมีไหมพี่วันนี้
หมดแล้วครับ
หมดแล้วใช่ไหมแต่ก็ยังพอมีเข้ามาไหมพี่
ครับ พอมีเข้ามาครับ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าวันนี้ยังเจอ sun ทั้งสองตัวนะเนี่ย ค่ะ
รีบมาเอาเลยนะครับ
ยังมีเข้ามาเรื่อยๆไหมคะ
สวยมาก
sun
Sun จะไม่ค่อยมีแล้วครับ จะมีน้อย
มีน้อยนะ ค่ะ ท่านใดที่อยากได้ก็ลองติดต่อสอบถามมาก่อนก็ได้นะคะ
ครับ
ไซส์เล็กกว่านี้ก็วันนี้ไม่เจอ
ครับ
ค่ะ เจอไซส์นี้เลย
ครับ อันนี้จะเป็นตระกูล green cheek นะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่ 1,500 ครับ
green cheek นะ อายุประมาณเท่าไหร่อ่ะพี่กุ้ง green cheek เนี่ย
มันมีตั้งแต่3 เดือนขึ้นไปเลยครับ
อ๋อรวมๆนะ
ครับ มีหลายอายุครับอันนี้
ค่ะ แต่ราคาเดียวกันหมดเลย
ราคาเดียวกันหมดเลยครับ
วันนี้เหมือนเหลือสีเดียวเลยนะพี่กุ้ง
ครับเหลือสีเดียวแล้วครับอันนี้
ค่ะ ลูกป้อนก็ไม่เจอเลย ช่วงนี้ green cheek ก็หายากอยู่เหมือนกันเนาะ
ครับ จะหมดหน้าแล้วครับ
ค่ะ เริ่มมีน้อยแล้วด้วยอ่ะ ลูกป้อนวันนี้ไม่เจอเลย
ครับนี้จะเป็น cockatiel นะครับ จะมีสีเหลืองแล้วก็กั๊กแล้วก็ normal white face มุก
เหลืองเยอะ
ราคาอยู่ ครับราคาอยู่ที่ 1,000 บาทครับ
ทุกสีเหรอพี่
ถ้าเป็นมุกก็800 normal 700ครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วเหลืองล่ะคะ
เหลือง900ครับ
วันนี้ไม่เจอขาวใช่ไหมอ่ะ
ขาวหมดไปแล้วครับเหลือแต่เป็น pied
เท่าไหร่อ่ะถ้าไทย
900ครับ
ค่ะ แล้วถ้าสีขาวพี่กุ้งขายเท่าไหร่ตอนนี้
1,000 บาทครับ
1,000สีขาวก็จะราคาสูงที่สุดของเขาแล้วเนาะตอนนี้
ครับ
ค่ะวันนี้ถือว่ายังได้เจอเยอะนะเนี่ย cockatiel
ครับเพิ่งมาเมื่อวานครับอันนี้จะเป็น cockatiel นะครับถ้าเป็นพวกหัวเหลืองนั่นก็ตัวละ800ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็น normal ก็700 บาท
โหวันนี้ถือว่า cockatiel นกโตของพี่กุ้งเยอะนะวันนี้ มีให้เลือกกันหลายสีแต่ว่าสีขาวหมดนะคะ
สีขาวหมดแล้วครับ
ค่ะถ้าอยากได้สีขาวก็ลองโทรมาสอบถามกับพี่กุ้งได้
ครับอันนี้จะเป็นหงส์หยกอังกฤษนะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่300 บาทครับ
หงส์หยกอังกฤษนะคะ ค่ะ โอ้มีให้เลือกเยอะเหมือนกันนะคะพี่กุ้ง อังกฤษนี่เข้ามาตลอดไหมคะพี่
ก็มีเป็นช่วงๆครับเข้ามาก็เยอะเลยพอไม่มาก็จะหายไปสักพักหนึ่ง
ค่ะ ค่ะแต่ก็ยังถือว่ายังมีมานะคะไม่ได้ว่าขาดหายไปเลย
ครับ
ค่ะ อันนี้ก็ตัวใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะเนี่ยสีสวยๆเลยนะคะเนี่ยแล้วแต่ชอบเลยนะคะ นกโตพร้อมทำไหมพี่กุ้ง
อันนี้พร้อมทำครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นหงส์หยกอังกฤษเหมือนกันนะครับตัวหนึ่งอยู่ที่300
อ๋อ
บาทครับ
ค่ะวันนี้มีให้เลือกกันสองกรงเลยนะ ค่ะมีให้เลือกเยอะอยู่เหมือนกันวันนี้ค่ะ ต้องกระจายกันไว้นะพี่นะไว้รวมกันไม่ได้นะคะข้างล่างก็สีหวาน
ครับ มันเยอะ มันเยอะครับถ้าเยอะแล้วเดี๋ยวเขาจะเละตัวจะไม่สวย
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็เลยต้องแยกไว้นะคะ โหอันนั้นเหลืองล้วนเลยนะคะเนี่ยข้างในอ่ะ อันนี้ก็ตัวละ300
ครับ ครับอันนี้จะเป็นหงส์หยกนะครับเป็นตาแดง
ตาแดง
ครับจะเป็นขาวตาแดงกับเหลืองตาแดงครับตัวหนึ่ง
อันนี้พี่กุ้งก็คัดไว้แล้วเนาะ
ครับตัวหนึ่งอยู่ที่150 บาทครับ
ค่ะ อันนี้
มีเยอะนะครับมี2กรงเลย
ค่ะ มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะพี่กุ้ง
ครับเดือนละครั้งครับ
ค่ะโอ้แต่เข้ามาเยอะเหรอคะ
ครับ
ค่ะ
นกเดือดเหรอครับ ขาวเหลือง
<laughs> เป็น
ลูกผสม
ลูกผสมครับ เป็นครีมครับ
<laughs> ค่ะ
ครีมไอโน่
<laughs>
ครับนี่จะเป็นหงส์หยกฮอลแลนด์นะครับ
ค่ะ
จะเป็นเหลืองตาแดงกับขาวตาแดงครับ
ค่ะของพี่กุ้งก็มีให้เลือกหลายกรงเลยอะนะ
ครับตัวหนึ่งอยู่ที่150
ค่ะ
บาทครับ
หงส์หยกของพี่กุ้งอ่ะถ้าเป็นฮอลแลนด์ก็มีเยอะเหมือนกันเนาะมีประมาณกี่ร้อยอะพี่วันเนี้ย
ครับ น่าจะประมาณ
หลายร้อยเลยอ่ะ
500ได้นะครับ
ค่ะมีเยอะมากเลยอะหงส์หยกอ่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราถ่ายให้ดูแค่บางส่วนนะคะแต่ว่าที่หน้าร้านของพี่กุ้งอ่ะเยอะมากเลยอะค่ะอยากได้สีไหนก็ลองทักติดต่อสอบถามมาได้นะคะ
ครับ ครับนี่จะเป็นหงส์หยกฮอลแลนด์นะครับจะเป็นพวก fallow แล้วก็พวก TCB ครับจะมีปนๆกันอยู่
ค่ะ อ๋อรวมๆกันเลยนะมีเยอะนะคะเนี่ย
ครับจะมี 2กรงเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ มีเยอะนะหงส์หยกพี่อ่ะ
ครับ
ค่ะราคาเท่าไหร่นะคะพี่กุ้ง
ตัวหนึ่ง200ครับ
ตัวละ200ค่ะ
ครับนี่เป็นหงส์หยกฮอลแลนด์นะครับ
ค่ะ
หน้าร้านอยู่ที่ตัวละ120 บาทแต่ถ้ามาจากครอบครัวโอริให้ได้ตัวละ100ครับ
อันนี้ อ๋อค่ะพี่กุ้งก็ลดให้ได้ตัวละ100นะคะ
ครับ
อายุประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
มีตั้งแต่นกรุ่นจนถึงทำได้เลยครับ
อ๋อรวมๆกันเลยนะคะนี้ค่ะ
ครับ ถ้าเป็นพ่อแม่จะอยู่ที่130 บาท
ถ้าเป็นไซส์พ่อแม่ก็จะราคาสูงขึ้น
ครับขายอยู่ 105คิด130ครับ
ค่ะ ค่ะโอ้นี่ปัจจุบันนี่ก็คือถ้าเป็นไซส์ลูกๆอย่างนี้ก็คือร้อยเท่าไหร่แล้วนะ
ขายอยู่120คิด 100เดียว
120 ค่ะแต่ถ้าเป็นพ่อแม่ก็150แต่พี่กุ้งให้130
150 ครับ
ค่ะก็ถือว่าตอนนี้หงส์หยกราคาขึ้นเหมือนกันนะพี่เนาะ
ครับขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับ
ค่ะ มีส่งออกได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับ
ค่ะ นกไม่พอนะตอนนี้นกขาดตลาดเหรอคะพี่
ก็ไม่ค่อยขาดครับพอเริ่มมีละ
ค่ะ พอเริ่มมีค่ะ
อันนี้จะเป็นหงส์หยกซากุระนะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่800 บาทครับคู่ละ 1,500ได้ครับ
ตอนนี้ซากุระก็ตัวละ800เนาะ
ครับ
ค่ะถ้าเป็นคู่ก็คือ1,500
ครับผม
ค่ะ อายุประมาณเท่าไหร่พี่กุ้งวันนี้
มีตั้งแต่3 เดือนขึ้นไปเลยครับ
อ๋อ3 เดือน
3เดือน 4 เดือน
ซากุระ ลูกป้อนมีไหมพี่
ไม่มีเลยครับซากุระลูกป้อน
แล้วที่ร้านรับไหมคะถ้าเป็นลูกป้อน
ไม่ค่อยได้รับเพราะปากเขาเล็กอะเวลาป้อนกลัวปากเขาจะฉีก
อ๋อป้อนยาก ใช่ไหม
ครับ
ค่ะก็คือจะรับแต่เป็นนกโตเลยประมาณนี้ใช่ไหม
กินเป็นเลยครับ
ค่ะ อันนี้ก็800นะคะสำหรับซากุระนะคะ
ครับผม ครับจะเป็นเลิฟเบิร์ดนะครับ
ค่ะ
เป็นพวกหัวดำ ตัวหนึ่งอยู่ที่500 บาทครับ
ค่ะถ้าเป็นสีนี้ก็คือ500
ครับ
ค่ะมีเยอะนะของพี่กุ้งอ่ะ
ขายหน้าร้านอยู่ตัวละ600
อ๋อแต่ถ้ามาจากช่องพี่กุ้งก็ให้500
ครับครับ
ค่ะ
ถ้าซื้อเยอะก็ลดได้อีกนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเลิฟเบิร์ดนะครับจะมีรวมอยู่หลายสีเลยเป็นพวกสีสูงหน่อยตัวหนึ่งหน้าร้านอยู่ที่600
ค่ะ
บาทนะครับถ้าแจ้งมาจากช่องจะได้ตัวละ500ครับ
ค่ะ อันนี้เลิฟเบิร์ดของพี่กุ้งก็เยอะเหมือนกันนะ
ครับคู่หนึ่ง900ได้ครับ
ค่ะลดให้อีก <laughs> เดี๋ยวคุยกันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวพี่กุ้งลดให้อีก
มีเยอะครับวันนี้เยอะ นี่จะเป็นเลิฟเบิร์ดนะครับ
<laughs> ค่ะ
อันนี้จะมีคละรวมกันเลยมีตั้งแต่ตัวละ300
สีอะไร300พี่
จะเป็นออกพวกเขียวๆเนี่ยครับ
เขียวๆอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
ค่ะ300
300 double 500ครับ
ค่ะ ก็อยู่ที่สีด้วยนะคะ
ครับจะมีคละกันไปเลยครับ2 กรง
ค่ะ มีให้เลือกนู่นนะคะโน้นด้วยนะคะเนี่ย2กรงเลย
300 400 500ครับ
ค่ะกรงนี้ด้วยนะคะพี่
ครับ
มีให้เลือกอยู่หลายกรงเลยเลิฟเบิร์ดก็เยอะนะคะ ถูกสุดก็คือตอนนี้เท่าไหร่ที่300
300
ลูกป้อนถ้าเป็นสีธรรมดาก็300เหมือนกันนะ
300ครับ
ค่ะนกโตก็เหมือนกัน
2 ตัวก็ 550ได้ลูกป้อน
อ๋อลูกป้อนก็ยังลดกันได้
ครับนกโตก็ได้นะครับถ้าตัวละ 300 2ตัว550ได้
ค่ะ อ๋อยังลดได้อีกนะคะ
อันนี้จะเป็นเลิฟเบิร์ดนกไม่ขอบนะครับ
อ๋อไม่ขอบ
ครับตัวหนึ่งอยู่ที่400บาทกับ500ครับถ้าเป็นเหลืองจะ 500ถ้าไม่ใช่เหลืองก็จะ400บาท
ค่ะ ค่ะมีให้เลือกหลายตัวเลยนะ
ครับนกที่เข้ามาเลยครับอันนี้
อ๋อนี่เพิ่งเข้ามานะคะน่าจะโตพร้อมทำไหมพี่หรือว่า
พร้อมทำเลยครับอันนี้
ค่ะมีให้เลือกหลายสีเลยอ่ะ อันนี้เป็นกรงรวมนะแต่ว่าเดี๋ยวกรงเดี่ยวกรงคู่นะพี่กุ้งก็จะมีแยกจับเป็นคู่ๆไว้ให้เหมือนกัน
ครับ อันนี้จะเป็นนกเลิฟเบิร์ดนะครับจะเป็นกรงรวม
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่270บาทครับ
อันนี้มีขอบตาหมดเลยนะพี่
เป็นขอบตาหมดเลยครับ
ค่ะอันนี้พี่กุ้งก็คือให้270นะ
ครับ
ค่ะมีให้เลือกหลายสีเลยอ่ะ
ชอบตัวไหนก็วงมาได้เลยนะครับ
ค่ะ270นะคะ
ครับ
ข้างล่างก็จะเป็นอีกโทนหนึ่งเลยอ่ะ ฟ้าๆนะคะพี่ มีให้เลือกหลายตัวเหมือนกันนะคะพี่
ครับ
270เขาคือนกเล็กเหรอครับพี่
นกรุ่นๆแล้วครับ นี่จะเป็นเลิฟเบิร์ดไม่ขอบตานะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่600บาทครับอันนี้จะเป็น pied นะครับ
สวยมากเลยอ่ะสีเขาหวานมากเลย
คู่เมียเลยครับพร้อมทำพันธุ์อันนี้
ค่ะ600ถ้าเป็นคู่แล้วคะพี่
เพราะเป็นคู่ขายอยู่หน้าร้านคู่ละ1,500
อ๋อแต่ถ้ามาจากช่องแล้วคะ
ตัวละ600คู่ละ1,200ครับ
พยายามจะถามลดอย่างเดียวเลย
<laughs> แต่นกสวยจริงๆนะคะคู่เนี้ย
ขายเลยครับ
ค่ะมีสีสวยๆหลายคู่เลยอ่ะพี่กุ้งก็แยกไว้
ครับ
คู่นี้ก็อีกสีหนึ่งนะคะเนี่ย
ครับอันนี้ยังเด็กอยู่ครับอันนี้ตัวหนึ่ง500บาทครับ
ค่ะ ค่ะ
คู่ละ 900ได้ครับ
คู่ อ๋อนึกว่าคู่ละพันตอนแรกที่ไหน900ได้นะคะ <laughs> ของฉันถ้าซื้อเป็นคู่ต่อรองกันได้นะคะพี่กุ้งค่ะ
ครับ หลายคู่ก็ลดได้อีกนะครับ
ค่ะอันนี้ก็อีกคู่หนึ่งนะคะพี่กุ้ง
ครับอันนี้ก็เป็นพายเหมือนกันนะครับ
ค่ะ นี่ก็สวยเนาะ
ตัวละ600ครับ
ค่ะ
คู่ละ1,200
หน้าร้านพี่กุ้งเท่าไหร่ตัวนะ
1,500ครับ
1,500
เมื่อวานก็ไปหลายคู่เลยนะครับ
ค่ะ
มีมา10กว่าคู่อันนี้
โหมีเยอะเลยอะนะ ไม่รู้ว่าถ้าล็อตใหม่เข้ามานี่ยังจะ มีมาอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจอะนะ
ครับสีนี้จะหายากหน่อยพวกพายนี้
ค่ะเพราะนานๆเราก็เจอ นานๆเจออะ
ครับนี่เป็นเลิฟเบิร์ดนะครับ
ค่ะไม่ขอบอ่าง
ไม่ขอบตาเป็น pied นะครับหน้าส้มกับหน้าแดง
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่500บาทครับ
ค่ะ
คู่ละ900ได้ครับ
ค่ะอันนี้พี่กุ้งก็จับคู่ไว้แล้วนะ
ครับ
ไม่ขอบตานะคะเนี้ย
ไม่ขอบครับ
ค่ะ
ครับนี่ก็เป็นเลิฟเบิร์ดเหมือนกันนะครับตัวหนึ่งอยู่ที่500บาท
ค่ะ
คู่ละ900ได้ครับ
ค่ะอันนี้ก็อีกหนึ่งคู่นะคะโตพร้อมทำไหมคะ
อันนี้นกรุ่นครับ
ค่ะ แต่เลี้ยงกันอีกไม่นานแล้วนะพี่กุ้ง
ครับนี่สักเดือน2เดือน
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเลิฟเบิร์ดเหมือนกันนะครับ อันนี้คู่หนึ่งหน้าร้านอยู่ที่ 1,500ได้1,200ครับอันนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ black mask เลยพี่
ใช่ครับแต่เห็นเขาบอกเจ้าของบอกว่าเป็นสีใหม่อันเนี้ย
อ๋อ เป็น ใช่ใช่แต่สีเขา
จะเป็นพวก wing อ่ะเห็นเขาบอกอะนะแต่ผมก็ไม่รู้จักสีอันนี้
เพราะว่ามันไม่ดำโดยตรงอะครับมันดำเหลือบ
ค่ะ อันนี้ก็1,200
1,200ครับ
แต่หน้าร้านพี่กุ้งเขาขาย1,500
ๆแต่สีใหม่นะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ สวยเลยอ่ะ อันนี้มีหลายคู่ให้เลือกกันเลยนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะชอบโทนสีไหนเลยนะคะ
ครับ อันนี้จะเป็น double yellow นะครับ ตัวหนึ่งอยู่ที่600 บาทคู่ละ1,200ถ้าแจ้งมาจากช่องเหลือคู่ละ1,000ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็สามารถลดได้นะคะ
ถ้าหลายคู่ก็ลดได้อีกนะครับ
ค่ะ ของพี่กุ้งเองก็สามารถที่จะจัดส่งให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศ
ครับ
ค่ะ รายละเอียดการส่งค่าขนส่งก็สามารถติดต่อสอบถามได้ ขั้นต่ำในค่าขนส่งประมาณเท่าไหร่พี่กุ้ง
ถ้าในกรุงเทพก็อยู่ที่200 300
ค่ะ แล้วถ้าต่างจังหวัดนะคะ
ถ้าเป็นภาคเหนือก็400 บาท
ค่ะ
ภาคใต้ก็จะประมาณ500 600
ค่ะ ภาคใต้ก็จะราคาสูงกว่าภาคอื่น
สูงกว่าครับ ครับ
แล้วถ้าข้ามเกาะครับ
ขึ้นอยู่กับขนาดกล่องด้วย
ๆ ค่ะ
ถ้าเป็นกล่องเบียร์ภาคใต้ก็อยู่ที่500 บาทถ้าใหญ่กว่าก็600
ค่ะ
700 800
ถ้าซื้อเยอะๆ การส่งจะคุ้มกว่าไหมพี่
คุ้มกว่าครับ
คุ้มกว่าใช่ไหม
กล่องหนึ่งได้กี่ตัวครับพี่
ได้หลายตัวนะครับได้เป็น10เลย
ค่ะ
นี่ก็จะเป็นเลิฟเบิร์ดนะครับ ตัวหนึ่งอยู่ที่500 บาทครับ
ค่ะ
มันหัวส้มกับหัวแดงอะครับพี่
ครับ นี่เป็นนกขอบตา
อ้าวไม่ได้สีเดียวกันเหรอ ไม่ใช่หัวเดียวกันเหรอคะ อ๋อคน
สีเดียวกันครับ แต่ว่า ขึ้นอยู่กับอายุด้วยครับอ๋ออันนี้จะเข้มมากกว่าเนาะ
เอ๊ะ อ๋อ ใช่ใช่พอดูจริงต่างกันนะคะเนี่ย
ครับ
<laughs> ตาลายแล้วค่ะตอนเนี้ย
เขียวอ่อนกับเขียวเข้ม
ค่ะ คู่ละเท่าไหร่พี่กุ้ง
ได้900ครับ
ได้900นะค่ะ
ครับพวกนี้จะเป็น black mask นะครับเป็นเลิฟเบิร์ดขอบตา
ค่ะ
ไม่เหมือนกับเมื่อกี้ครับพี่
คู่ ไม่เหมือนครับ อันนี้คู่หนึ่งอยู่ที่1,200ครับ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นเลิฟเบิร์ดเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
จะเป็น pied หัวขาว
ค่ะ
คู่หนึ่งอยู่ที่900 บาทครับ
คู่ละ900
อันนี้ก็จะเป็นเลิฟเบิร์ดเหมือนกันครับจะเป็นม่วงหัวดำ
ค่ะ
คู่หนึ่งอยู่ที่1,000 บาทครับอันนี้
ค่ะ
ครับอันนี้ก็จะเป็นเลิฟเบิร์ดนะครับ pied ม่วงไม่ขอบตาคู่ละ1,000ครับ
ค่ะ อันนี้ไม่ขอบตานะ คู่ละ1,000
ออกขาวปนม่วงครับ
ครับเป็น pied ครับ
ค่ะ ไทย
ครับอันนี้ก็จะเป็นเลิฟเบิร์ดนะครับ
ค่ะ
คู่หนึ่งอยู่ที่1,200ครับอันนี้
คู่ละ 1,200
คู่นี้จะสวยมากเลย
ค่ะ นิ่งเลยอะตอนนี้น้องนิ่งเลยอะ มีให้เลือกหลายคู่เลยนะคะ
ครับ
ค่ะกรงรวมก็มีหลายกรงอยู่เหมือนกัน
ครับ
แล้วถ้าที่จับคู่ไว้เองก็มีหลายคู่มากเลย
อันนี้จะเป็น forpus นะครับ
ค่ะ
มีราคาเริ่มต้นอยู่ที่300 บาทครับจะเป็นพวกฟ้าพวกเขียว
ค่ะ
นอกนั้นก็จะราคาขยับขึ้นไป
ค่ะ ถ้าเป็นกรงรวมอันนี้ก็มีหลายกรงนะคะเนี่ย
ครับ
อ๋อนี่ morph ป่ะครับพี่
ค่ะ
ใช่ครับเป็น morph
เมอร์เท่าไหร่อะคะพี่
400ครับ
ค่ะ ถ้าตัวนี้นะคะพี่
ตัวนั้น600ครับ
ค่ะ ราคาก็อยู่ที่สีเหมือนกันนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นกรงรวมแล้วก็เป็นนกโตพร้อมทำไหมคะ
พร้อมทำเลยครับ
ค่ะ มีให้เลือกหลายกรงเลยนะสำหรับฟอร์พัสนะคะ
ครับ หลายกรงเลยครับฟอร์พัสจะมีเยอะครับ
ค่ะถัดมาตรงนี้ด้วยนะคะ เนี่ยน้องนั่งกันนิ่งเลยค่ะตอนนี้ เหมือนจะหลับเลยอะ
สามทหารเสือครับ
ฟ้าตาแดงก็มีนะครับ
ตัดเท่าไหร่อะพี่ฟ้าตาแดง
ตาแดง600ครับ
ค่ะ
สีฟ้า
<laughs> น้องตัวนี้เขาสงสัยมากเลยอะเนี่ยตัวข้างล่าง
บางตัวก็เชื่องนะครับเล่นได้ก็มี
เนี่ยเขามองแบบว่าถ่ายอะไรกัน <laughs> เท่าไหร่พี่กุ้งตัวเนี้ย
ตัวนี้500ครับ
ค่ะ ฟอพัสนะคะนี่
ตัวที่สองก็สวยครับ
ค่ะ เท่าไหร่อะคะราคา
500ครับ
500ถูกสุดก็คือ300อะนะ
300ก็จะเป็นฟ้ากับเขียว
ค่ะ แล้วนอกนั้นก็คือราคาก็ขึ้นอยู่กับที่สีด้วย
ครับ อันนี้เป็นฟอร์พัสสีขาวนะครับ
ค่ะ
ถ้าตาแดงอยู่ที่ตัวละ 1,000 บาทครับ
เนี่ยค่ะ ตัวล่างตาแดง
ครับ ถ้าตาดำอยู่ที่600ครับ
วิ่งเข้าหาเลยครับ
<laughs> ค่ะ
อันนี้ก็จะเชื่องครับ
เชื่องเหรอเข้าหาเลยอ่ะ
ครับ
หรือจะจิกลูก อันนี้ตัวเนี้ยตาดำ
ตาดำครับ
พี่กุ้งจับคู่เหรอคะ
จับคู่ครับเพิ่งจับคู่ไว้
อ๋อ แล้วราคายังไงอะคะ
ตาแดงอะผมขายหน้าร้านอยู่ที่1,000คิดได้900ครับ
ค่ะ
ตาดำได้600ครับสีขาว
ค่ะ ค่ะ รวมกันก็เป็น 1,500ได้เหรอคะ
ได้ครับ
ค่ะ
ครับอันนี้จะเป็นนกแก้วฟอร์พัดนะครับ
ค่ะ เป็นคู่กัน
คู่กันครับแต่ยังไม่ค่อยเข้าเลยจับ
อ๋อ เพิ่งจะจับเข้าคู่กันเหรอคะ
เข้าไว้ ครับ
ค่ะ แต่ก็ไม่จิกไม่ตีกันใช่ไหมเนี่ย
ครับยังฮะ
ค่ะ <laughs> ยัง
ตี แต่ส่วนมากจะตีแต่เนี่ยเขาไม่ค่อยละ
ค่ะ
แต่ยังไม่ติดกัน
ค่ะ ก็ยังพอนิ่งๆกันอยู่นะ
ครับ
แต่ยังไม่เข้าใกล้กัน <laughs> ราคาเท่าไหร่คะคู่นี้
ตัว500ครับ
ค่ะ คู่ละ1,000หรือ900คะ
คู่ละ1,000ครับ
<laughs> คู่ละ1,000
เป็นนกแก้วฟอร์พัดนะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่800 บาทครับ คู่ละ1,500ได้ครับ
ค่ะ อันนี้พี่กุ้งก็จับคู่ไปแล้วนะ ฟอพัสเองก็มีการจับคู่ให้หลายคู่เหมือนกัน
ครับ ครับ ครับมันจะเป็นนกเขาไดมอนด์นะครับ ตัวหนึ่งอยู่ที่180 บาทครับ
นี่กี่สีครับพี่
ตอนนี้น่าจะเหลือสีออกขาวๆกับเทาๆแล้วก็มีอมแดงนิดๆ
ขาวๆเทาๆค่ะ ไข่หรือยังคะ
อันนี้บางตัวเริ่มไข่แล้วครับ
ค่ะ
มาเยอะนะครับแต่พอดีลูกค้าเริ่มทยอยซื้อไปกัน
แล้วเขามีเข้ามาตลอดไหมคะพี่
ปกติมาจะไม่เยอะนะครับ
ค่ะ
แต่ชุดนี้มาเยอะหน่อย
ค่ะ
40 กว่าตัวครับ อันนี้จะเป็นนก ซีบ้านะครับ
ค่ะ
จะมีหัวหมวกกับไม่หมวกปนกันอยู่นะครับ
ค่ะ ตื่น
ครับตัวหนึ่งอยู่ที่150 บาทครับ
ค่ะ150นะคะ สีขาวก็มีนะคะพี่
ครับหัวหมวกก็มีนะครับคนอยู่ให้ราคาเท่ากันเลย
ไหนอะหนูมองไม่เห็นเลยหัวหมวกตัวไหนคะเนี่ยเขาบินกันแบบว่ามองไม่เห็นเลยอะ
หัวหมวก
หัวหมวก
ตัวใต้ไม้หัวมุมสุดนู่น
อ๋อ เห็นแล้วเห็นแล้วเนี่ยค่ะ
อ๋อเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
เนี่ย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 
ฮะ
เห็นตัวครับใช่
ค่ะ ตัวทางขวามืออ่ะ อ่าก็เป็นราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันเลยครับ
ค่ะ
ครับอันนี้จะเป็นนกเขาแขกนะครับ ตัวหนึ่งอยู่ที่150 บาทนะครับจะมีหลายสีเลยครับ
ค่ะ สีขาวก็มีนะ
ครับ
ด่างด้วยนะคะพี่
ครับสีขาวจะมีเข้ามาเยอะครับวันนี้น่าจะเกือบ20 ตัว
ค่ะ ส่วนมากเขาจะใช้เป็นมือปืน
ครับสีขาวจะเล่นมายากล
อ๋อ ถ้าสีขาวจะไปมายากล แต่ถ้าสีอื่นๆก็อาจจะเป็นมือปืนฟักไข่ให้กับนกอื่นๆ
ครับ ครับ
ได้นกทุกชนิดไหมพี่หรือเฉพาะนกเขา
ต้องนกเขาครับ
ต้องนกเขา
ครับอันนี้จะเป็นนกเขาแขกนะครับตัวสีขาวๆฮะ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่150 บาท
อ๋อ เอามารวมกันเลย
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นนกเขาเล็กจะมีสีดำครับ
ค่ะ
สีดำตัวละ500แล้วก็สีทองตัวละ400ครับ
ค่ะ อันนี้เขาชวาสามสี
ครับ
ค่ะ เพราะเขาอยู่ด้วยกันได้เลยนะพี่
ครับ
ค่ะ อันนี้ก็มีให้เลือกเยอะเลยอะข้างล่างนู้นนะคะ เยอะมากเลยอะ มีเข้ามาเรื่อยๆใช่ไหมคะพี่
ครับ ครับอันนี้จะเป็นนกเขาเสียงนะครับ
ค่ะ
มาจากใต้นะครับเพิ่งเข้ามาเลยมาประมาณ150
โห ค่ะ
ตัวครับ
ค่ะ
อกล่องก็มีนะครับ
ค่ะ อ๋อ
อกล่องไม่ใช่มะม่วงนะครับ
<laughs> ก็คือตรงอกเขาอะมันจะเป็นร่องๆใช่ไหมคะ
ครับ
หายากไหมคะพี่ถ้าอกร่องเนี้ย
ก็ส่วนมากที่ลูกค้าสั่งให้ส่งไปก็จะเอาแต่อกล่องทั้งนั้นเลย
อ๋อ แต่พี่กุ้งขายราคายังไงอะ
ตัวละ200ครับ
เท่ากัน
เท่ากันนะครับ
ค่ะ อ๋อ แต่ถ้าใครมาเจอที่อกเขาเป็นร่องก็คือได้ไปเลยใช่ไหมพี่กุ้งก็ขายราคาเดียวกัน
ครับ ราคาเดียวกันเลยครับ
เพราะบางคนมาคัดแต่เอาเป็นอกร่องเลยเหรอคะ
ครับ
ค่ะ เหมือนชื่อมะม่วงเลยอะ <laughs> พูดไปเหมือนนึกว่าจะกินมะม่วงอกร่อง <laughs> ค่ะ วันนี้ได้อกร่องมาเยอะไหมพี่
ก็หลายตัวอยู่นะครับ
ค่ะ ได้มาหลายตัวใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยว เราเห็นน่ะ แต่พอเราถ่ายไปเขาจะหายหายบินบิน
เนี่ยฮะที่ถ่ายไปก็อกล่อง
ค่ะ อันนี้ก็อกร่องใช่ไหมพี่
ครับ
ค่ะโหวันนี้เหมือนจะเจอเยอะเหมือนกันนะ
หลายตัวครับวันนี้
นกเพิ่งเข้าหรือเปล่าคะเนี่ย
นกเข้ามาได้สัก3 วันแล้วครับ
อ๋อเข้ามา3 วัน แต่ว่าเข้ามาทีก็เยอะอะนะ มีเข้ามาตลอดด้วยนะคะ
ครับ
ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็มานั่งคัดมานั่งฟังเสียงกันได้เลย
ครับผม
ค่ะ
นี่จะเป็นนกเขาใหญ่นะครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่ที่450 บาทครับ
วันนี้มีเข้ามาเยอะไหมพี่ตอนเนี้ย
ล่าสุดเข้ามาเมื่อ2 วันที่แล้ว80 กว่าตัว
ค่ะ แต่ก็จะมีเข้ามาตลอดนะคะ
ครับมีทยอยเข้ามาเรื่อยๆครับ
ค่ะ หน้าร้านพี่กุ้งขายเท่าไหร่นะ450
450 ถ้าแจ้งมาจากครอบครัวโอริก็จะ400
ค่ะ
บาทครับ
ค่ะก็
อันนี้ก็ไปลุ้นกุกเอานะครับ
ค่ะ แต่ลูกค้าก็สามารถมานั่งฟังกันได้นะ
ได้ครับ
ค่ะ แต่นี้พี่กุ้งก็ยังไม่ได้แยกนะ ถือว่าเป็นกรงรวม
ครับเป็นกรงรวมมี 3กรงครับกรงรวม
ค่ะ ค่ะ แต่ว่ายังได้ยินเสียงกุกเขาบ้างไหมคะ
มีครับเมื่อวันก่อนมี5กุกลูกค้าได้ไป
อ๋อ ก็ยังอยู่ในราคานี้
อยู่ราคานี้
เพราะพี่กุ้งยังไม่ได้แยก
ครับ นี่ตอนนี้ก็จะสวยครับตัวเกาะไม้เนี่ย
ค่ะ นี่นะ ข้างบนนี่นะคะ เนี่ย ค่ะ
ถึงจะสวย
โห นี่ถ้ามานั่งฟังแล้วได้ไป4กุก5กุกนี่ก็
ก็คุ้มเลยนะ
คุ้มเลยนะคะ แล้วทำไมพี่กุ้งยังไม่แยกเหรอคะ หรือมาไม่ทันลูกค้า
ไม่มีกรงแยกแต่บางถ้าเขาจะขันตอนเย็นๆนะครับบางทีผมได้3กุก4กุกผมก็แยกก็จะอีกราคาหนึ่งตัวละ1,000 กว่าบาท
ค่ะ แต่บางครั้งพี่กุ้งยังไม่ได้แยกอะนะลูกค้าก็โชคดีไปมานั่งฟังได้หลายกุกไปเลย
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นนกเขาใหญ่เหมือนกันนะครับนกเขาใหญ่แฟนซี
ค่ะ พี่กุ้งมีกี่กรงอะวันนี้
3กรงครับ
มี3กรงเลยนะ เพราะว่าเราต้องกระจายกันไว้
ครับ
ค่ะ อันนี้หน้าร้านก็450
ครับ
แจ้งมาจากช่องก็ยังลดกันได้
ครับผม
ค่ะ
ตอนนี้จะเป็นนกเขาใหญ่เหมือนกันนะครับเป็นพวกเกล็ดแก้ว ควันบุหรี่หม้อใหม่ก็ยังมีปนๆกันอยู่นะครับ
ค่ะ อันนี้ก็มีให้เลือกกันเยอะเหมือนกันนะคะพี่กุ้ง
เยอะเลยครับ
ค่ะ อันนี้พี่กุ้งสั่งมาจากฟาร์มเหรอคะ หรือว่ายังไงคะ
ครับอันนี้มาจากใต้ครับ
เอามาจากใต้ เข้ามาทีก็หลายตัวเลยเนาะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็มีเข้ามาตลอดเลย
เดือนละครั้งครับ
อ๋อเดือนละครั้ง
เขาชวานะครับ เป็นขาวครีม ตัวละ500 บาทครับคู่หนึ่งได้900ครับ
เขาชวา
ครับ
ตัวละ500แต่ถ้าเป็นคู่ก็คือ
2ตัว900ได้ครับ
ค่ะ วันนี้ก็มีให้เลือกกันเยอะเหมือนกันเนาะ
ครับ
มีกรงนี้ด้วยนะคะ เนี่ย มีให้เลือกหลายกรงเลย อันนี้เพิ่งเข้าหรือเปล่าคะพี่กุ้งหรือว่า
1 อาทิตย์ครับเพิ่งเข้ามา1 อาทิตย์
ค่ะ แต่ก็ยังมีให้เลือกกันเยอะนะ
ครับ ครับอันนี้ก็เป็นนกเขาชวาเหมือนกันนะครับตัวหนึ่งอยู่ที่400
ค่ะ
บาทครับ
ตัวละ400อันนี้สีอะไรนะคะพี่กุ้ง
เป็นพวกสีโอวัลตินนะครับออกแดงๆสีอิฐจะมีปนๆกันอยู่นะครับ
ค่ะ อันนี้ก็มีให้เลือกกันหลายตัวนะคะ
ครับ อันจะเป็นนกเขาชวานะครับเป็นด่างแต่ยังเด็กอยู่นะครับสีเขายังไม่ออก
ค่ะ ค่ะ ก็ถ้าโตเขาจะด่างกว่านี้
ครับ
ค่ะ สีจะชัดกว่านี้
แล้วก็จะมีขาวสำลี1คู่ครับผู้เมียเลย
สีขาวก็หายาก
ครับสีขาวได้ตัวละ1,500ครับ
ค่ะ คู่ละ
คู่ละ 3,000แต่ถ้าเป็นพวกด่างก็
3,000
1,200ได้ครับ
ค่ะ ด่างนี่เราได้มาตลอดไหมคะพี่
จะได้มาแต่ว่ามันจะไม่เยอะนะครับสั่งนกมาทิ้งหลายๆร้อยตัวก็จะมีด่างแค่ 3-4 ตัว
อ๋อด่างก็จะติดมาน้อย
ซึ่งเขาจะแยกมาให้ ครับ
ค่ะ
ก็จะอีกราคาหนึ่ง
ด่างก็เลยจะราคาสูง
ครับถ้าด่างเยอะก็จะแพงขึ้นแพงขึ้น
ค่ะ
ต้องใช้เวลาครับ
แล้วถ้าเกิดพ่อด่างแม่ด่างลูกเขาจะด่างไหมพี่
ด่างครับแต่บางทีก็ด่างไม่สวยก็มีนะด่างน้อยก็มี
อ๋อ ค่ะ ราคาก็ขึ้นอยู่ที่ว่าด่างสวยด่างไม่สวยด้วย
ครับ
ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย